เงินค่าค่าวิชาชีพ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ใช่
ช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวหกนะคะ
อ่าคราวนี้นะครับการที่จะไปต่อสู้เนี่ย มันมันจะไม่ได้นะครับก็บอกว่า
เราแม่น้อยจะพามาดู
ค่าวิชาชีพของ
เชฟยันสกิดข่าวหนึ่งค่ะ
ทนายรัชพลก็คือค่าตั๋วเครื่องบิน
เล่า
ค่ารถ
ข่าวให้เราฟังด้วยกันนะคะ
ค่าที่พักค่าอาหารการกินที่
ไปฟังด้วยกันกับแม่น้อยนะคะไปไปไปแม่น้อยจะพาไปฟังค่ะ
ทนายรัชพลนะครับ เขาจะ เก็บ นะครับเก็บ
ฟังด้วยกันนะคะ
รายละเอียดทุกอย่างเพื่อเพื่อ
แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับให้เยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการให้ ทางนรินทร์เชื้อคมตานะครับ
ให้ลงมากรุงเทพใช่ไหม
อ่านั่นแหละที่มากรุงเทพเขาก็ให้ค่ารถให้อะไรทุกอย่างก็คือเขาบอกว่าถ้า เขาไปขอความยุติธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะอ่า คุณนรินทร์เชื้อคมตานะครับจะไม่มีหนี้สินกันกับทนาย อันนี้ก็หมายความว่านะครับทนายเป็นฝ่ายออกนะครับเป็นฝ่ายออกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วนะครับนรินทร์กับทนายความน่ะจะไม่ จะไม่มีหนี้สินต่อกันนะครับค่าวิชาชีพมันก็จะอยู่ในนั้นอันนี้
มาจ้ามา ช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวหกค่ะ
คือทนายเขาออกมาเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่านะครับ
จะพาไปดูเชฟยันสกิดข่าว
ทนายน่ะก็น่าให้ความ
หนึ่ง เล่านิด
ให้ให้การช่วยเหลือนะผู้ชมเพราะว่าเขาก็เขาต้องกินเนาะพี่สายเนาะ
เล่าข่าวให้เราฟังด้วยกันนะคะ ไปฟังกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
อยู่กรุงเทพต้องนั่งแท็กซี่ไปสนามบิน
ไปฟังด้วยกันแม่น้อยจะพาไปฟัง
ลงจากสนามบินแล้วก็ต้องเช่ารถอ่า
เชฟยันสกิดข่าวหนึ่ง
เช่ารถไปแล้วก็ต้องไปเช่าบ้านนะครับท่านผู้ชมเช่าที่พักนะครับก็เห็น
เล่าข่าวให้เราฟังด้วยกันไปดูกับแม่น้อยนะจ๊ะ
เห็นการเป็นอยู่ของทนายรัชพลนะครับก็
แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับให้เยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ผมต้องบอกว่า ทนายก็ไม่ได้รวยเสมอไปนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้เนาะพี่สายเนาะ
เอาทนายคนนี้เขาไม่เอาเก้าบาทอ่ะ
ก็ยังว่าเนี่ยผมเออ
เออ มันมีเหรอเก้าบาท
มี หรือว่าทนายเอาเก้าบาทค่าครูหรือเปล่า
เออทั้งหมดอ่ะ
เออคุณแม่คุณแม่ได้ยินมาจากไหนเนี่ย
ทั้งหมดอ่ะ ได้ได้ ได้ยินเขาคุยคุยกันน่ะ
เหรอ
เออเขาบอกทนายเก้าบาทก็มี
อ๋อมีทำไมทำไมนรินทร์เชื้อคมตาคุณไม่เอา
มีมี เออทำไมไม่เอาอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ทนายเก้าบาทมีมี
มีใช่ไหมอืมนั่น
มี เอาดอกเอาดอกไม้ห้าห้าคู่มั้งแต่เงินอีกเก้าบาทค่ะกับน้ำส้มอีกขวดนึงก็ได้น้ำแดงก็ได้
อ๋อ เอามันทำเหมือนอย่างกับกุมารเลยคุณแม่
ใช่เห็นเมื่อก่อนนะเห็นอยู่แถวกกอกนั่นแหละ
เหรอ
ใช่
อืม
ที่แถวกกอกนั่นแหละแถวหน้าบ้านลุงพลเมื่อก่อน
อืม อ๋อมีมีแบบนี้มีแบบนี้อ่า
ใช่ มีมี จำได้อยู่มีเก้าบาทอยู่
อืมอืมเฮ้ย
พี่นรินทร์ไปติดต่อตรงนั้นก็ได้นะ
เออ ยังไงซะฝากท่านผู้ชมนะครับชมคลิปตรงนี้นะครับถ่ายทอดสดตรงนี้ฝากไปบอกอ่านรินทร์เชื้อคมตาด้วยนะครับหรือว่าใครเป็นญาติของนรินทร์เชื้อคมตานะครับย้อนกกอกนะ
มันมีทนายเก้าบาท
อ่าอย่าอย่าให้ทนายรัชพลต้อง
เออ
ต้องระหกระเหินไกลเลยเพราะว่ามีตรงนั้นเขาบอกนะครับคุณแม่ว่ามีดอกไม้
ใช่ มีมีดอกไม้ห้าคู่
ธูปเทียน ที่เขาไปให้ผีนั่นเหรอแม่
มีมีดอกไม้แหละจำได้อยู่ตอนนั้นน่ะ
เนาะ
ขอ
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกดอกดอกไม้แล้วก็น้ำเลี้ยงให้เลี้ยงน้ำแก้วเดียวก็พอกับเงินอีกเก้าบาทแค่นั้นแหละ
อ๋อ จริงๆเหรอคุณแม่
ใช่จำได้อยู่
โอ้
ดูดูดูอยู่ช่วงนั้นถึง ถึงจะไม่ถูกกันกับฝั่งโน้นนะแต่ก็ดูอยู่นะ
อ๋อใช่ไหมอืมมีมี
ดูอยู่ ไปสอดส่องอยู่
อืม
สอดส่องทุกช่องอยู่เพื่อที่จะหาข่าวแหละ
อืมคุณแม่จะสอดมากนะเดี๋ยวอ่ะเออเดี๋ยวจะพาลูกเข้าคุกไปด้วย <laughs>
ไปสอดทุกช่องแหละเออสอด
คุณแม่รู้ไหม
อะไรคะ
คลิปของเราแต่ละคลิปนะ มันไปซอยเล็กซอยน้อยเออ
เหรอ
จริงๆเอามัน
ซอยก็ซอยเอาให้หมดสิ
เออเอาไปซอยอันเล็กอันน้อยแล้วก็เอาไปเอาไปสร้างรายได้
เหรอ
น่าสมเพชจริงๆนะคุณแม่คิดดูสิ
เออ ทำยังกับซอยจุ
เออ <laughs> เออนะก็ก็เอาไปหมดเลยเอาไปเยอะๆนะไม่ใช่เอาไปเล็กน้อยอย่างเงี้ยเออผมได้
ไปเยอะๆถ้า ถ้าตัดไปอย่างนั้นกูก็ติดคุกก็ดี
เออ <laughs> ใช่แม่กูติดคุกนะไอ้มุนีไอ้มุนีมึงเอากูไปอีกแล้วนะมึงวันเนี้ย <laughs> มันเอาไปไหม
เหรอ
คุณแม่
เหรอ
มันเอาคลิปเขาไปไหม
เอาไปอีกแล้วสิ
เอองึดหลายเออ พันนะ
โอเค
เออไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุดอ๋อ
แม่น้อยก็ จะขอ
มันเป็นเป็นกลายเป็นชื่อ
จบ คลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืม
พนะแล้วใช่ไหมเออ
กดไลค์กดแชร์
ไม่ได้ดูมันเลยครับไม่มีใครส่งมาเลยวันนี้เงียบ
ต้นฉบับของเชฟยันสกิดข่าวด้วยนะคะ
คุณแม่เขาไม่มีใครส่งส่งคลิปไอ้มุนีมาหาผมเลย
แม่น้อยอุดรสกิดข่าว
เงียบไปหมดเลย
เงียบไปหมดเลย
เออ
คิดว่ามันเลิกมันอันนั้นไปแล้ว
พามาดูเชฟยันสกิดข่าวเล่าข่าวให้เราฟังด้วยกันนะคะ
นะไม่มีใครส่งมาให้ในไลน์ท่านผู้ชมเงียบปิดเลย
อย่าลืมนะคะ
จะหยุดละมั้ง
ใช้หยุดมั้งเนาะเออมัน
ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะคะ
หยุด
บ๊ายบายค่ะ
หยุดละมั้งเพราะว่าทำไปก็ไม่มีใครดูอะทำทำไมอะ
อืม อืมอืมโอ้ยมัน